สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับ One Day with Rock นะคะ วันนี้เป็นวันของการทำงานของ Rock นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าค่ะ แต่ตอนนี้เราว่าจะไปทำบุญกันก่อนนะคะ
ทำงานวันแรกของปี สองพันห้าร้อย
หกสิบสี่
หกสิบสี่ ค่ะ ไปทำอะไรอะคะน้องรอ
วันนี้ก็จะไปถ่ายรายการทอดปลานิลค่ะ ตอนบ่ายโมงค่ะ แล้วก็ช่วงเย็นมีไปรำถวายพระพรหมค่ะ
ก็คือไปที่น้องล็อกบนไว้วันก่อนประกวดพอได้แบบได้รางวัลเราก็ต้องไปแก้บน
ใช่ ใช่ ไปแก้บนค่ะ
นี่เราจะไปทำบุญกันก่อน เดี๋ยวจะไปไหนกันนี่ เราว่าจะไปศาลหลักเมืองเนาะ
ศาลหลักเมืองค่ะ แล้วก็ไปวัดเล่ง
เหนื่อยมากก็คือตั้งแต่ประกวดเสร็จอะเราไม่ได้พักเลยเนี่ยเพิ่งจะได้พักช่วงก่อนปลายปีใช่ไหมประมาณสามทำไมแบบเราถึงแบบเลือกที่จะกลับไปประกวด
เล่ง ใช่ ตอนปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เราได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เราว่าแบบนางงามทุกคนเลยค่ะ ที่ประกวดนางงามอ่ะ ทุกคนก็อยากได้มงกุฎ อยากได้รางวัลชนะเลิศ แล้วในปีนี้ค่ะ เขาเปิดโอกาสให้กับคนที่ได้รางวัลรองชนะเลิศนะคะ กลับมาประกวดอีกครั้ง แล้วก็เลย
อืม
เอาโอกาสตรงนี้ค่ะ ตั้งใจทำมันเพื่อที่จะให้มันสำเร็จค่ะ ใช่ เพราะว่า
แล้วก็สำเร็จ
ใช่ แล้วก็อย่างพี่เก๋เนี่ยก็เป็นคนส่งก็อยากแบบเออเห็นนางงามของตัวเองได้มงกุฎเวทีระดับประเทศที่เราอยากได้นั่นก็คือ Miss Tiffany ค่ะ
เราเอาความมั่นใจตรงนี้มาจากไหน
สำหรับความมั่นใจเราก็มองว่าแบบเราต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนาอยู่ตลอดเวลา คือการที่เราจะไปประกวดอ่ะ เราต้องมีพื้นฐานต่างๆที่นางงามทุกคนควรจะมีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบุคลิกภาพ การพูด การตอบคำถามอะไรเงี้ย เป็นพื้นฐานในช่วงเก็บตัวเราพยายามเรียนรู้กับ
อืม
Beauty Mom ให้ได้มากที่สุดค่ะ แล้วหลังจากวันเก็บตัวเราก็มีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น เพิ่มมากขึ้นมาตลอด
เอ้ยจากออดิชั่นมาจนกว่าจะถึงตัดสินเนี่ยมันมีเวลาอยู่ประมาณเกือบสองเดือนเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วแบบเราไปเรียนอะไรมาบ้าง
สิ่งที่ไปเรียนเพิ่มเติมมาค่ะ ก็ไปเรียนบุคลิกภาพ mindset ความคิด ทักษะการพูด แล้วก็มีการดูแลตัวเองที่เพิ่มมากขึ้น อย่างเช่นลดน้ำหนักค่ะ ลดน้ำหนักเนี่ยคือแบบ
เป็นสิ่งสำคัญ
ใช่ แล้วก็แบบมีการทะเลาะ
ล็อกกันเบาๆ
ทะเลาะกันแบบว่าบ่อยมากค่ะ ในเรื่องของน้ำหนัก เรื่องของหุ่น
คือนางก็ชอบกินไงคะทุกคน แล้วอีนี่ก็แบบว่า นี่ก็คือชอบกินเหมือนกัน แต่แบบนางก็ต้องสวยไง เราจินตนาการว่า เฮ้ยแบบเราต้องผอมเท่านี้นะ เราก็เลยแบบมีเป้าหมายว่า เฮ้ยเราต้องหนักเท่านี้ให้ได้ ไม่งั้นไม่ต้องไปประกวดเลยนะ ฉันไม่ส่งหรอก ไม่งั้นเธอไปเอง ชอบถามพี่ว่า เฮ้ยเราที่ผ่านมาหายไปไหนกัน หลังจากปี สองพันสิบเจ็ดนะไปทำอะไรมาบ้างมีหลายๆคนบางคนก็ไม่ได้ติดตามหรอกทาง
อืม สองพันสิบเจ็ดหรอ
ไอ จี อะไรอย่างเงี้ย
ไปทำงานที่เวียดนาม ที่จีนเราก็ไปมาด้วย
จีนเนี่ยไปตลอดแต่มี
ใช่ไปตลอด
มีปีที่แล้วที่เหมือนเจอโควิดเนาะ ไม่ได้ไปเลย
ใช่ค่ะ ไม่ได้ไปเลยค่ะ ก็มีแบบเป็นพรีเซนเตอร์ถ่ายรีวิวสินค้าค่ะ
เป็นอินฟลูเอนเซอร์เบาๆ ปีนี้เราไปประกวดมาใช่ไหม ทางกองประกวดทำผมสั้นเป็นการปรับลุค
อืม ปรับลุคค่ะปรับลุคให้ผมของล็อกเนี่ยมันสั้น
ปรับลุค ผมเราสั้นลงเป็นลุคที่แบบผมสั้น
สั้นลงค่ะ ใช่
ปีนี้ผมยาวขึ้น ก็ต้องทำงานอ่ะเนาะ
ใช่การ
ทำงานอะไรมันเกี่ยวกับผมตลอด
ใช่การทำงานของเราก็คือแบบใช้เส้นผมค่อนข้างที่จะเยอะแบบไม่ว่าจะทำทรงผมอะไรอะผมยาวมันก็ทำได้ง่ายกว่าอยู่แล้ว
พอ สองพันสิบเจ็ด ล็อกได้ถ่ายโฆษณาซันซิลใช่ไหมทุกคนแล้วก็มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเรื่อง
ทำให้ผมยาวเร็วขึ้น
ผมยาวเร็วขึ้น เออ แล้วเราก็ใช้มาตลอดใช่ไหม
ใช่ใช้มาตลอดตั้งแต่ตอนที่ไปถ่ายโฆษณาตัวนั้นเลยค่ะของ Sunsilk
ในตอนนั้นนะคะร็อกได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในปี สองพันสิบเจ็ด แต่ในปีล่าสุดเนี่ยค่ะร็อคได้เป็น Miss Tiffany ปี สองพันยี่สิบ ค่ะร็อคเชื่อในการเดินตามความฝันค่ะร็อคว่าความฝันแล้วก็เป้าหมายเนี่ยเปรียบเสมือนกับเส้นผม ยิ่งผมของเรายาวขึ้นเท่าไหร่ ความฝันและเป้าหมายของเรามันยิ่งชัดเจนขึ้นมากเท่านั้น ผมยาวไม่หยุดแล้วเดินตามฝันให้สุดนะคะ
ก็ใช้มาต่อเนื่องค่ะ เพราะว่าแบบพี่เข้าใจไหมว่าเราอ่ะเหมือนทำผมหนูก็ทำผม
ตลอด
เวลาไปงานทุกวันใช่ไม่ว่าจะโดนสเปรย์เจอฝุ่นเจอควันนะคือเราก็อยากให้ผมของเรามันแบบค่ะ
แข็งแรง
ใช่
ผมต้องแข็งแรง หน้าสวยอย่างเดียวไม่พอนะคะ
ใช่
ผมก็ต้องสวย
เส้นผมต้องดีด้วย
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่แบบทำให้ลุคแต่ละลุคมันดูสวยไม่สวยอะเนาะ นั่นแหละ ได้จากปี สองพันสิบเจ็ด มาได้ยาสระผมมาก็ใช้มาตลอด นี่ก็ใช้ด้วยนะคะ ผมเกยาวไวมาก บอกเลย
มันยาวเร็วเพราะว่ามันมีไอตัว
ยาวเร็ว
Biotin Complex ถึงห้าเท่า
เออ เออขายของเก่ง
ทำให้ <laughs> ทำให้ผมของเราเนี่ยสลวยสุขภาพดีตั้งแต่โคนจรดปลาย
แล้วเราก็ชี้เป็นคนผมเส้นเล็ก
ตอนนี้เราก็ถึงวัดโพแล้วนะคะ วัดแรกที่เราจะมาแวะทำบุญก่อนไปทำงานค่ะ สวยมาก
ช่วงโควิด คนน้อยมากปกติวัดเนี้ยคนจีนเยอะ
ใช่คนจะแบบ
แต่ตอนนี้มาเลยนะคะ รีบมา
อืมคือแบบเป็นช่วงโอกาสที่ดีที่แบบเราจะได้มาเที่ยวกันนะคะ ค่ะก็เสร็จจากวัดแรกแล้วนะคะ วัดโพค่ะเมื่อกี้ก็ไปไหว้พระมานะคะ ต่อไปก็จะเป็นวัดที่สองค่ะ ก็คือวัดมังกรค่ะ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้น้องทำอะไรคะ
เมื่อกี้แก้ชงค่ะ
อืม
แล้วก็ปัดปัดออกสิบสอง
อันนี้เราก็เสร็จจากวัดที่สองแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะวัดมังกรค่ะ
ต่อไปเราจะไปไหนคะ
เราไปวัดเจ้าแม่กวนอิมต่อกันค่ะเราเราไปแบบเพื่อเป็นสิริมงคล ถึงแล้วค่ะที่สุดท้ายค่ะมูลนิธิเทียนฟ้าค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำงานนะคะ ก็ต้องมาแบบรับพลังดีๆนะคะสามวัดค่ะวันนี้ ค่ะ ตอนนี้เราก็ไหว้พระวัดที่สามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปทำงานค่ะ แถวประชาชื่นค่ะ
วันนี้เราไปถ่ายแล้วนะ เดี๋ยวเป็นคอนเทนต์ชุดไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะ คอนเทนต์ชุดไทย รายการทอดปลานิลค่ะ เพราะว่าตัวล็อกเองอ่ะได้บนไว้ด้วยที่ศาลพระพรหมเอราวัณค่ะ
แล้วชุดไทยวันนี้จำได้ว่าพี่ว่ามันต้องตั้งรัดเกล้าอ่ะ
ใช่ หนูจำได้เลยตอนเด็กๆอ่ะเคยตั้งรัดเกล้าไปเรียนนาฏศิลป์เนี่ยแหละค่ะ แล้วเจ็บมาก คือแบบตรงวงรอบหัวนี่ก็คือแบบเป็นบุ๋มลงไปเลยอะค่ะ เพราะว่าแบบตัวรัดเกล้าเองอ่ะมันจะมีเชือกรัด แล้วก็มีจอนหู แล้วก็มัดรวมกันไว้ที่โคนผมนี่ก็คือแบบมันทั้งตึงทั้งปวดมากค่ะ
ดึงผม แสดงนี้ผมต้องแข็งแรงนะเนี่ยไม่งั้นผมร่วงเลยนะจ๊ะ
ล็อกเชื่อเลยว่าทุกคนแบบเป็นห่วงสุขภาพของเส้นผมของตัวเองมากๆ ตัวล็อกเองก็แบบเป็นคนหนึ่งที่รักเส้นผมเหมือนกันค่ะ ล็อกก็ได้รู้จักเนี่ยค่ะซันซิลสีเขียวตอนที่ไปถ่าย ที วี ซี ค่ะ ก็ได้ใช้มาต่อเนื่อง ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็คือใช้มาตลอดเลยด้วยความรักเส้นผมแบบอยากให้สุขภาพของผมเราอะค่ะ ดีอยู่ตลอด แล้วก็ผมเนี่ยมันยังช่วยเสริมสร้างความมั่นใจได้อีกด้วยค่ะ แล้วก็เชื่อเลยว่าแบบผู้หญิงหลายๆคนก็อยากที่จะมีผมที่สวยแล้วก็ยาวสลวยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงสถานที่ที่จะแต่งหน้าด้วยนะคะ วันนี้มากับรถคู่ใจนะคะ รถ Miss Tiffany The Next Level ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยว่าเราจะแต่งเป็นลุคอะไร ลุคแบบไหนนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปแต่งกันเลยค่ะ
แม่สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮายกล้องนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุยไปเลยค่ะ
หน้าโอเคไหมคะ
โอเคมากค่ะ
ยาวสวยใช่ไหมคะแม
ถูกต้อง โอ้โหตายละ ผมยาวมันเป็นความสำเร็จของเรานะเวลาเรามีผมยาวเราก็จะมั่นใจ
ใช่ค่ะ ผมยาวไม่หยุดแล้วเดินตามฝันให้สุดค่ะแม่
เลิศอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากัน
ค่ะ ตอนนี้เราก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะไปทำผมนะคะ แล้วก็ไปแต่งตัวกันค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ล็อกจะผมยาวประบ่าค่ะ แล้วในช่วงก่อนที่จะประกวดรอบ final ค่ะ มีทางทีมงานของ Sunsilk ให้ร็อกเนี่ยได้ไป cast เป็นภาพยนตร์โฆษณาค่ะ แล้วตอนนั้นนะคะ ล็อกก็เข้าไป cast ได้เล่าถึงตอนเก็บตัวว่าร็อกอะค่ะ ผมสั้นประบ่าโดนตัดผม แล้วตอนนั้นอะล็อกทำพยายามทำทุกวิถีทางให้ผมของร็อกอะยาวขึ้นให้ได้ไวมากที่สุดค่ะ แล้วตอนนั้นล็อกไป cast งานแล้วก็ได้เล่นเลยค่ะ ได้ภาพยนตร์โฆษณา Sunsilk ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ได้ทดลองใช้ Sunsilk สีเขียวนะคะ ที่ทำให้ผมของร็อกอะค่ะยาวเร็วขึ้น ใช้มาเรื่อยๆเลยค่ะ ผมของเราก็ยาวขึ้นสลวยขึ้นค่ะ เพราะว่าในตัวซันซิลสีเขียวเนี่ยก็มีไบโอตินคอมเพล็กซ์นะคะ ถึง ห้า เท่าค่ะ ผมยาวตั้งแต่โคนจรดปลายดูสวยแล้วก็สุขภาพดีค่ะ ตอนประกวดมิสทิฟฟานี่ตอนปีนั้นอะเอาจริงๆเราว่านางงามทุกคนนะคะ ที่เข้าประกวดก็อยากได้รางวัลชนะเลิศ แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่อยากได้รางวัลชนะเลิศเหมือนกัน แต่ตอนนั้นนะคะ ก็ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง แล้วก็ทางกองประกวดค่ะก็มีมีกฎว่าในปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ว่าห้ามให้คนที่ได้รางวัลรองชนะเลิศเนี่ยค่ะกลับมาประกวดได้ แต่คือในใจลึกๆของล็อกเองแล้วอะค่ะ ก็อยากจะกลับไปประกวดอีกครั้ง แล้วพอในปี สองพันยี่สิบอะค่ะประกาศออกมาค่ะ
เดี๋ยวตามคุณป้อมก่อน
ให้
ได้
นางงามที่ได้รางวัลรองชนะเลิศนะคะกลับมาประกวดได้ตอนนั้นเราก็ดีใจมากๆ
หรอ
เราก็ตัดสินใจง่ายๆเลยค่ะ เลือกที่จะลงประกวดในปี สองพันยี่สิบ ในปีนี้ค่ะ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจล็อกทำตั้งแต่ในวันออดิชั่นจนถึงรอบเก็บตัววันสุดท้ายเนี่ยค่ะ ล็อกก็ได้รางวัลชนะเลิศค่ะ ในการประกวด Miss Tiffany สองพันยี่สิบ ในปีนี้ค่ะ